กรอบนอกนุ่มในนะคะ ทอดก็ทอดไปนะคะ ไม้ละ15 บาท15 บาท ทอดอุตลุดนะคะ คิวยาวเหยียด คิวยาวเหยียดนะคะ คนทอดก็ทอดไปนะคะ ลูกค้าสั่งรอไว้ ก็รอทอดตือโคไปให้ลูกค้านะคะ ออเดอร์ เยอะมากเลย ตอนนี้นะคะ ทอดตือคาโคนะคะ เผือกเน้นๆนะคะ ดูนะคะ เผือกสดๆใหม่ๆนะคะ เผือกสดๆใหม่ๆจะลอยอยู่ด้านหน้าขนมนะคะ อันนี้เป็นแป้งสูตรพิเศษนะคะ แป้งสำเร็จรูปสูตรพิเศษแบรนด์ SB นะคะ ก็จะทอดแบบไม่อมน้ำมัน พอเอาขึ้นมาแล้วนะคะ เนื้อจะเหมือนขนมปังเลยนะคะ จะไม่อมน้ำมันด้วย จะไม่เหมือนขนมทอดทั่วๆไปนะคะ ที่อมน้ำมัน แต่อันเนี้ยจะไม่อมน้ำมันเลยนะคะ เนื้อจะแห้งแล้วก็อร่อยนะคะ